Good morning Good morning โอ้ เจอแม่มาแล้วดีใจนะ เจอแม่มาแล้วก็ดีใจเล่นกัน <laughs> อ่ะอ่ะเล่นไปเล่นไปเล่นไป อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน วันนี้ต้องลดอาหารละ วันนี้ให้อาหารน้อยลง เพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะมาก ไม่ไหวแล้ว ต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง อาหารเปียกนี้ก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่ให้กินเยอะละ ตอนเย็นก็อีกสักหน่อยหนึ่งพอละ หมาตอนกินมากไม่ได้ อ่ะไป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 เล่นไปเล่นไป สนุกมันสนุกมันใหญ่แล้วอืมอืมอืมกินข้าวกัน กินข้าวกัน นะ เออ ปิ้งน่าไอ้ใหญ่เอ้ย ใหญ่นี่ยอมน้องตลอดใช่ไหมทำไมหนูน่ารักปานนี้อะลูกทำไม มาแล้วไม่สนใจแม่เลยอ่ะ มาแล้วไม่สนใจแม่เล่นอย่างเดียวนะหนูน้อย อืม อืม วันนี้ถูกลดอาหาร ถูกลดอาหารละ เพราะว่า เพราะอะไรรู้ป่ะ ดูอ้วนเกิน อ้วนเกินแล้วกลางวันดูแล้วโหยอึดอัด อึดอัด ลดน้ำหนักนะ ลดน้ำหนักละ อืม เราก็ต้องลดน้ำหนัก ไม่ได้กินเยอะละ นะ ดูสิโห แม่ลดแล้วนะ แม่ลดลงตั้งเยอะแล้วนะ หนูก็ยังอ้วน ทำยังไงดี อืม หมาตอนทำยังไงดี หมาตอนทำไงอ่ะอืม อ่ะอ่ะอ่ะเหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยแล้ว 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 บริเวณประจำของมัน นะ หาหญ้ากินอีกแล้ว หาหญ้ากินอีกแล้ว <laughs> อืม กินประจำ ใช่ไหม ตรงนี้อร่อยล่ะ อ่ะอ่ะไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ กินหญ้าแทนข้าวนะ จะได้ผอมๆดีไหมเอ๊ะ อืม อืม จะได้ผอมๆกันนะ <laughs> กินกินกิน โอเค ไอตัวใหญ่นี่ก็แอบมองฝั่งนู้น แอบมองฝั่งนู้น อืม จะไปไหน จะไปไหน อ่ะชี้ โอเค อ่ะ ตัวใหญ่ มาดูสิ ตัวใหญ่ทำอะไรวันนี้ ตัวใหญ่ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ต้องก้มเลยค่ะ อืม อืม เลิกเล่นแล้วเหรอ เลิกเล่นแล้วใช่ไหม เลิกเล่นแล้วเหรอครับ อืม พอแล้วใช่ไหมลูก พอแม่ก็จะให้ข้าวกินแล้วนะ ไม่เล่นแล้วนะ เนี่ยค่ะ มาปุ๊บก็จะคึกคักอย่างนี้ <laughs> ดูสิไม่อ้วนได้ไงเนี่ย เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ความสุขของมันสองตัวเลย จริงๆให้กินวันละมื้อก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้า เราลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็ยังอ้วนอีก ก็คงจะกินแค่วันละมื้อละ ลดไปก่อน ลดไปก่อน <coughs> วันนี้หนูเนี่ยเนี่ยอารมณ์ดีใช่ไหมลูก เมื่อวานนี้โอ้โห เมื่อวันก่อนแม่ตกใจเลย อืมเห็นซึมๆแม่ก็นึกว่าหนูไม่สบายลูก อืม ดีแล้วเนาะ หายดีแล้วนะ เล่นได้แล้ว กินได้แล้ว ไป กินข้าวกัน โอเค ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย